พ่อครับผมเข้าบ้านก่อนนะครับ
ระวังหน่อยลูกจะรีบอะไรขนาดนั้น
ครับ
เฉิน เข้าไปในบ้านอ่ะทำการบ้านให้เสร็จนะเดี๋ยวแม่กลับจากต่างจังหวัดเราจะไปรับแม่กัน
ครับ
มีอะไรครับพี่ยาม
ครับลูกบ้านผมมีเรื่องจะแจ้งให้ทราบหน่อยครับคือลูกชายของคุณอะ ชอบเอาขยะพวกเนี้ยไปทิ้งไว้หน้าบ้านของคนอื่นผมอะแอบสังเกตมาหลายวันแล้วแล้ววันนี้ผมก็เห็นคาตาเลย
เฉิน มานี่หน่อยลูก เฉิน ขยะถุงเนี้ยลูกเป็นคนทิ้งใช่ไหม
ลูกบ้านเป็นพ่อรบกวนช่วยสั่งสอนลูกหน่อยนะครับอย่าปล่อยให้เป็นนิสัยแบบนี้ไม้อ่อนไม่ดัดอะแล้วปล่อยให้โตมาระวังจะไม่ทันการนะครับ
ครับผมต้องขอโทษด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะสั่งสอนเขาเองผมจะไม่ให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีก
งั้นผมไม่รบกวนแล้วครับ
ขอบคุณครับ ไปเข้าบ้าน เฉิน ทำไมลูกถึงทำแบบนี้ พ่อมอบหมายหน้าที่ให้ลูกเอาขยะไปทิ้งลงถังขยะ แต่ทำไมเอาไปวางไว้หน้าบ้านคนอื่น รู้ไหมว่ามันทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนและคนอื่นยังมองเราไร้การศึกษาเป็นคนที่พ่อแม่ไม่สั่งสอน
ไม่จริง ผมไม่ได้ทำแบบนั้น
ยังจะเถียงอีก กล้าทำไม่กล้ารับแบบนี้สมควรที่จะโดนลงโทษเอาสมุดเนี้ยไปวางไว้บนหัวแล้วยืนที่กำแพงเลย ถ้าสำนึกผิดได้เมื่อไหร่อ่ะค่อยเอาสมุดลง
ผมไม่ได้ทำแบบนั้น
อ้าวทิ้งเข้ามานั่งข้างในก่อนสิ เชิญนั่งก่อนสิคุณถิง คุณมาก็ดีแล้วผมกำลังจะพาลูกชายไปขอโทษคุณอยู่พอดีเลย
ขอโทษ ขอโทษเรื่องอะไรคะ
ก็ที่ลูกชายผมอ่ะเอาขยะไปทิ้งหน้าบ้านคุณไง
ฉันว่าคุณอะกำลังเข้าใจลูกคุณผิดนะคะ วันก่อนอะภรรยาของคุณอะได้โทรมาบอกฉันแล้วว่าลูกชายของคุณอะได้เอาขยะไปวางไว้ที่หน้าบ้านของฉัน
แม่ครับ นั่นมันบ้านน้าถิงหรือเปล่าครับ
ใช่ลูก ไม่ทราบว่าคุณมาหาใครหรอคะ
แม่ครับ แม่เอาขยะไปทิ้งหน้าบ้านน้าถิงทำไมหรอครับ
ก็เพราะว่านาถิงอ่ะเขากลับไปเที่ยวต่างจังหวัด ไม่มีใครอยู่บ้านเลยสักคน ถ้าเราเอาขยะมาทิ้งไว้ที่หน้าบ้านโจรจะได้คิดว่ามีคนอยู่ในบ้าน แล้วก็ไม่กล้าเข้าไปไงล่ะลูก
ครับ
งั้นเราไปกันเถอะ
หลังจากนั้นน่ะลูกชายของคุณน่ะก็จะคอยเอาขยะมาวางไว้ที่หน้าบ้านเสมอ เพื่อให้คนอื่นคิดว่าในบ้านน่ะมีคนอยู่ เค้กชิ้นเนี้ยฉันซื้อมาฝากลูกชายคุณเพื่อแสดงความขอบคุณ ฉันไปก่อนนะ เชิญ บ๊ายบาย
เฉิน พ่อขอโทษ พ่อผิดเอง ที่พ่อไม่ฟังคำอธิบายจากลูก เรื่องนี้ทำให้พ่อรู้ การที่เราเป็นผู้ใหญ่อะเรามักจะมั่นใจในสิ่งที่ตัวเองได้ยินและรู้มาเป็นสิ่งที่ถูกต้อง จะมองข้ามสิ่งที่ลูกพูด และครั้งนี้ พ่อก็ลงโทษเฉิน ทั้งๆที่เฉินไม่ได้พูดอะไรเลย พ่อผิดเอง คนที่ควรโดนลงโทษอ่ะคือพ่อ
ถ้าชอบคลิปของเรา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ